สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาหลานเหลนโหลนทุกท่านนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็มีความรู้และสาระดีๆ มานำเสนอ ให้กับคนที่หน้าตาดีทุกท่านที่กำลังนั่งนอนยืนหรือว่าเดินฟังกันนะคะหัวข้อในวันนี้ก็คือ Ethanol 3 Chymotrypsin-like protease Inhibitor หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า 3CLpro Inhibitor นะคะ ซึ่งในส่วนของหน้าที่และความสำคัญของเจ้าสารนี้ เดี๋ยวพวกเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่ากระแสการระบาดของเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบันก็ยังคงเป็นปัญหา ไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ประเทศอื่นก็เผชิญหน้ากับปัญหานี้เช่นกันค่ะ โดยเจ้าโควิดเนี่ยก็เป็นโรคหนึ่งที่พวกเรากลัวกันมากๆ ไปไหนเนี่ยก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยเสมอสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับผลกระทบของโควิด -19 พวกเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ การระบาดของโควิด -19 เนี่ยส่งผลต่อหลายด้านมาก ๆ อันได้แก่การดำเนินชีวิต สังคม เศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังส่งผลให้เกิดภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขทั่วโลก ฟังดูแล้วดูจะเป็นปัญหาใหญ่นะคะ แล้วแต่ละประเทศเนี่ยเขาจัดการกันยังไงล่ะ บอกได้เลยค่ะว่าหลายประเทศเนี่ยต่างมีการประกาศใช้มาตรการป้องกันและการเฝ้าระวังการแพร่ของเชื้อไวรัส อย่างเคร่งครัดกันเลยทีเดียว รวมทั้งมีการทุ่มเทวิจัยคิดค้นวิธีต่างๆ เพื่อที่จะป้องกันและรักษาโรคระบาดร้ายแรงดังกล่าวด้วยค่ะ ซึ่งการแพทย์ดั้งเดิมและสมุนไพรเนี่ยยังนับเป็นอีกความหวังหนึ่งของมนุษยชาติในการต่อสู้กับโรคโควิด -19 โดยในช่วงระหว่างการระบาดอย่างหนักของโรคโควิด -19 เนี่ยหลายประเทศในอาเซียนนะคะต่างเริ่มส่งเสริมและผลักดัน การศึกษาวิจัยสมุนไพรและตำรับยาแผนดั้งเดิม ที่มีศักยภาพสำหรับในการใช้ต่อสู้กับโรคดังกล่าว และบางประเทศได้จัดทำแนวทางปฏิบัติ การใช้การแพทย์แผนดั้งเดิม เพื่อป้องกันและรักษาโรคโควิด -19 และแจ้งเวียนแก่ประเทศภาคีเครือข่าย ที่ทุกคนทราบกันนะคะ ประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหลายประเทศ ที่กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตโรคระบาด และมีความพยายามที่จะจัดหา รวมทั้งคิดค้นและพัฒนายาและวัคซีนอย่างเร่งด่วน ซึ่งการพัฒนายาจากสมุนไพร เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญที่ประเทศไทยโดยกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ได้ดำเนินการไปอย่างก้าวหน้าแล้ว และมีแนวโน้มว่าจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ครับ เราก็ได้พูดถึงความสำคัญของโควิด-19 ไปแล้ว ต่อไปเรามาดูลักษณะภายนอกและพันธุกรรมของเชื้อซาร์โควี2หรือเจ้าโควิดนี้กันบ้างดีกว่า ไวรัสโคโรนาคือไวรัสสายเดี่ยวที่มีสารพันธุกรรมชนิด RNA โดยจากการศึกษาพันธุกรรมของไวรัส เราจะสามารถแบ่งประเภทของไวรัสโคโรนาได้ดังนี้คือ อัลฟา เบต้า แกมมา และเดลต้า โดยจะจัดให้ไวรัสโคโรนารวมอยู่ในกลุ่มไวรัสโคโรนาวิริเดครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่า ชื่อของโคโรนาของไวรัสมันมาจากไหน ลองสังเกตปุ่มที่ผิวของเชื้อไวรัสนะครับ มันจะมีปุ่มที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายกับมงกุฎอยู่ นั่นแหละครับคือที่มาของชื่อ เพราะคำว่าโคโรนามาจากภาษาละตินที่แปลว่ามงกุฎนั่นเองครับ ไวรัสโคโรนามีปลอกที่ห่อหุ้มสารพันธุกรรมชนิด RNA และลักษณะของเชื้อไวรัสที่เป็นรูปทรงกลมหรือวงรี โดยไวรัสโคโรนามีเส้นผ่าศูนย์กลาง 60-140 นาโนเมตรครับ บริเวณผิวนอกจะมีปุ่มที่ก่อตัวในลักษณะเป็นท่อนโปรตีนหนาม ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นโปรตีนแอนติเจนหลักของไวรัส ที่ใช้ในการเพิ่มจำนวน และส่วนโปรตีนนิวคลีโอแคปซิดห่อหุ้มสารพันธุกรรมที่เกิดจากไวรัส และสามารถใช้เป็นแอนติเจนวินิจฉัยสาเหตุของโรคได้ด้วยครับ ภายในนิวเคลียสของไวรัสโคโรนามีจีโนม หรือข้อมูลทางพันธุกรรมของเชื้อไวรัส เรียกว่า ORF และโปรตีนสำคัญอีก 4 ประเภทได้แก่ 1. S โปรตีน เป็นส่วนที่ SARS-CoV-2 ใช้จับกับ Angiotensin Converting Enzyme 2 ซึ่งอยู่ในทางเดินหายใจของคน 2. M โปรตีน ทำหน้าที่ขนส่งอาหาร สร้างโปรตีนเปลือกหุ้ม และการแบ่งตัวใหม่ของเชื้อไวรัส 3. N โปรตีน และ 4. E โปรตีน มีบทบาทสำคัญในการขัดขวางการทำหน้าที่ของภูมิคุ้มกันของร่างกายคน ดังนั้นเมื่อเชื้อ SARS-CoV-2 เข้าสู่ร่างกาย จะใช้ส่วนของ S ไกลโคโปรตีนจับกับตัวรับ ACE2 receptor ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าสู่เซลล์ของคน เรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการฟิวชั่น โดยเชื้อ SARS-CoV-2 จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ L-type และ S-type โดย L-type จะพบประมาณ 70% และ S-type จะพบประมาณ 30% และ L-type มีการพัฒนามาจาก S-type และมีความรุนแรงมากกว่าครับ เชื้อไวรัสที่ผ่านเข้าสู่ร่างกายจะทำให้เกิด cytopathic effect และ cytokine storm ทำให้เกิดปฏิกิริยาอักเสบ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ ทำให้ผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบอย่างรุนแรง การหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน ร่างกายพร่องออกซิเจน ช็อก เลือดเป็นกรด การแข็งตัวของเลือดเสียไป อวัยวะหลายระบบล้มเหลว และเสียชีวิตตามมา ทั้งนี้โรคจะทวีความรุนแรงมากขึ้น กรณีที่ผู้ป่วยเป็นผู้สูงอายุ และมีโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง ปอดอุดกั้นเรื้อรัง เบาหวาน และโรคหัวใจและหลอดเลือด เอาเลยครับ ก็เข้ามาสู่ประเด็นหลักที่เราต้องการจะบอกกับทุกคนแล้วนะครับ 3 Chymotrypsin-like protease คืออะไร 3C like protease หรือ 3CL Pro หรือ Main protease เป็นเอนไซม์หลักที่พบในโคโรนาไวรัส ซึ่งเป็น cysteine protease ที่เกี่ยวข้องกับโคโรนาไวรัส Non-Structural Protein 5 โดยมีตัวเร่งปฏิกิริยา cysteine histidine catalytic dyad ที่บริเวณ Active Site สามารถแยกพันธะเปปไทด์ที่โพลีโปรตีนให้แยกออกจากกันได้ จึงทำให้ 3CL Pro เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการ replication ของเซลล์ไวรัสนั่นเอง 3 Chymotrypsin-like protease จะทำการตัดสายของโพลีโปรตีนให้เป็น functional protein ดังนั้นการปิดกั้นหรือยับยั้งเอนไซม์โปรตีเอสจึงป้องกันขั้นตอนสำคัญของการแพร่พันธุ์ของไวรัส และเรียกสารที่ทำหน้าที่นี้ว่า protease inhibitor หรือ 3 Chymotrypsin-like protease inhibitor นั่นเอง
และจากการศึกษาวิจัยพืชสมุนไพรและสารจากธรรมชาติจำนวนมาก พบว่ามีพืชอยู่จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่มีคุณสมบัติเป็น Natural 3 Chymotrypsin-like protease inhibitors โดยจะมีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกัน และบางชนิดก็มีแนวโน้มว่าจะสามารถยับยั้งเชื้อไวรัส SARS-CoV-2 ได้ด้วย ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะมีพืชสมุนไพรชนิดใดบ้างที่สามารถต้านเชื้อโควิด -19 ได้ เรามาดูพืชชนิดแรกกันเลยครับ พืชชนิดแรกของเราคือพลูคาวครับ พลูคาวหรือคาวตองเป็นผักพื้นบ้านทางภาคเหนือและภาคอีสาน มีกลิ่นคาวทั้งใบและลำต้น รสชาติคาวขื่นเผ็ดร้อน พืชชนิดนี้จัดเป็นพืชในวงซาลูราซีอี มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Houttuynia cordata Thunb ลักษณะโดยทั่วไปเป็นไม้ล้มลุกสูง 15-30 เซนติเมตร ลำต้นกลม รากแตกออกตามข้อ ใบเป็นใบเดี่ยวสีเขียว เรียงสลับรูปหัวใจกว้าง 4-6 เซนติเมตร ยาว 6-10 เซนติเมตร ปลายใบเรียวแหลม โคนใบเว้ารูปหัวใจ ขอบใบและแผ่นใบเรียบ ก้านใบยาวและโคนเป็นกาบหุ้มลำต้น ออกดอกสีขาวเป็นช่อที่ปลายยอด มีกลีบดอกสี่ใบ โดยทั่วไปนะครับจะออกดอกเล็กจำนวนมาก ส่วนผลเป็นผลแห้งแต่ออกได้ที่ข้างในจะมีเมล็ดรีๆครับ พลูคาวมีสารสำคัญคือควาซิติน ควาซิตริน ซินาซิริน และรูติน ที่มีผลการศึกษาพบว่าสามารถลดการติดเชื้อซาร์และโควิด-19 ได้ นอกจากนี้ยังพบว่าฆ่าเชื้อ Mouse Hepatitis และเดงกีไวรัสได้ดีครับ และยังมี ผลช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันจากสารสกัดพลูคาวได้อีกด้วย พืชชนิดต่อมาคือต้าชิงเย่ มีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Isatis tinctoria ต้าชิงเย่เป็นพืชในวงศ์บราซิคาซีอี มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่สำคัญได้แก่ ฤทธิ์ต้านจุลชีพ ลดไข้ ต้านอักเสบ มีผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเป็นต้น ต้าชิงเย่นะครับมีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสหลายชนิด เช่น ไวรัสไข้หวัดใหญ่ ไวรัสเริม คอกซาคีไวรัส B3 Respiratory Syncytial Virus ไวรัสคางทูม เป็นต้น ต้าชิงเย่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียหลายชนิด โดยมีฤทธิ์แรงต่อเชื้อ Staphylococcus aureus มีฤทธิ์แรงในการต้านชีวพิษภายในตัว มีฤทธิ์ลดไข้ชัดเจน และมีฤทธิ์ต้านอักเสบชนิดเฉียบพลันครับ ส่วนสารที่ออกฤทธิ์นะครับ ก็จะได้แก่อินดิรูบินและทริปแทนจิน โดยสารอินดิรูบินมีฤทธิ์แรงในการยับยั้งการเจริญของเนื้องอกที่ปลูกถ่ายบนสัตว์ทดลอง และมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว CML ชนิดเรื้อรังครับ พืชชนิดต่อมาคือหนานเฉาเหวย หรือ Vernonia amygdalina หนานเฉาเหวยหรือหนานเฟยเฉาอยู่ในวงแอสเทอราซีอี ลักษณะทั่วไปเป็นไม้ต้นความสูง 6-8 เมตร ใบเดี่ยว รูปรี โคนป้านหรือเกือบมน ออกเรียงสลับ ส่วนใบมีสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ สเตียรอยด์กลูโคไซด์ สเตียรอยด์ซาโปนิน ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านเซลล์มะเร็ง ยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ ระงับความเจ็บปวด ลดระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าเอาใบสดมาคั้นดื่ม จะช่วยรักษาอาการเบาหวาน ทำให้ชุ่มคอ ต้านมาลาเรีย แก้ปวดเมื่อย และเป็นยาระบายได้ดีด้วยครับ พืชอีกชนิดนั่นก็คือยี่หร่า หรือคนท้องถิ่นเรียกว่ากะเพราควาย มีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Ocimum gratissimum เป็นพืชในวงศ์ลาเมียซีอี มีลักษณะเป็นไม้พุ่มเตี้ย มีความสูงประมาณ 50-80 เซนติเมตร ลำต้นมีสีน้ำตาลแก่ แต่กิ่งก้านสาขาขนาดเล็ก กิ่งก้านไม่ใหญ่ ในช่วงปีแรกและปีที่ 2 จึงออกดอกออกผล ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดและการปักชำกิ่ง เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย และมีความชื้นปานกลาง ในสภาพกลางแจ้ง ใบยี่หร่าเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้ามกันเป็นคู่ๆ ลักษณะของใบเป็นรูปกลมรี โคนใบสอบ ปลายใบแหลม ขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อย ใบสีเขียวสด ผิวใบสากมือ ใบยี่หร่ามีกลิ่นหอมเฉพาะตัว มีรสร้อน จึงช่วยดับกลิ่นคาวจากอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ เนื้อปลาได้เป็นอย่างดี ดอกยี่หร่าออกดอกเป็นช่อที่บริเวณปลายยอด ช่อดอกนั้นจัดเป็น spike-like raceme ดอกจะบานจากล่างไปหาปลายช่อ โดยแต่ละช่อจะประกอบไปด้วยดอกย่อยขนาดเล็กประมาณ 50-100 ดอก ผลยี่หร่าหรือเมล็ดยี่หร่ามีลักษณะเป็นรูปกลมรี แต่ละผลมีขนาดประมาณ 1 มิลลิเมตร เมื่อยังอ่อนจะเป็นสีเขียว แต่พอสุกหรือแก่จะกลายเป็นสีดำหรือน้ำตาลอ่อน ภายในผลมีเมล็ดขนาดเล็กจำนวนมาก ซึ่งผลจะนิยมนำมาตากแห้งหรือนำไปอบแห้ง เพื่อใช้ทำเป็นเครื่องเทศที่ใช้ประกอบอาหารต่อไปครับ สรรพคุณของยี่หร่านะครับมีดังนี้ 1. กระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ แก้อาหารไม่ย่อย บรรเทาอาการปวดท้องจากอาหารไม่ย่อย กระตุ้นการย่อยอาหาร รวมทั้งยังทำให้เจริญอาหารมากขึ้นอีกด้วยครับ 2. ช่วยบำรุงธาตุ บำรุงร่างกาย ช่วยขับเหงื่อและของเสียออกจากร่างกาย 3. ช่วยทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว ลดการหดเกร็งของลำไส้ ลดการหดเกร็งของมดลูก บรรเทาอาการปวดประจำเดือน 4. ช่วยแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร 5. มีส่วนช่วยในการป้องกัน ยับยั้งหรือชะลอการเจริญเติบโตของเนื้องอกและเซลล์มะเร็ง 6. มีฤทธิ์ร้อนช่วยบำรุงเลือด ทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นครับ จากการศึกษาค้นคว้างานวิจัยต่างๆนะครับ พบว่าสารสกัดที่ได้จากใบของหนานเฉาเว่ยและยี่หร่ามีฤทธิ์ต้านเชื้อโควิด -19 ได้ครับ โดยจะไปออกฤทธิ์ยับยั้งโดยตรงที่บริเวณ Active Site ของเอนไซม์ 3-Chymotrypsin-like protease ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่สำคัญของเชื้อไวรัสรวมถึง SARS-CoV-2 ด้วย ที่ใช้ในการแบ่งตัวเพื่อเพิ่มจำนวน จากกลไกนี้ครับจะทำให้เชื้อไม่สามารถมาจับที่ Active Site และเกิดการแบ่งตัวขึ้นได้นั่นเองครับ ซึ่งจากการวิจัยของคุณกีเดียน เอเกบิ และคณะนะครับ พบว่าสารสกัดที่ได้จากใบของพืช Vernonia amygdalina และ Ocimum gratissimum สามารถต้านเชื้อโควิดได้ โดยไม่เป็นพิษต่อตับ และยังมีความเป็นพิษน้อยต่อมนุษย์อีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามยังคงจำเป็นที่ต้องมีการศึกษาค้นคว้าและทดลองถึงผลประโยชน์ และผลข้างเคียงต่อไปด้วยครับ The use of COVID-19 Phytomedicines การรักษาโรคโควิด -19 ด้วยพฤกษบำบัด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มีผลกระทบรุนแรงต่อการใช้ชีวิตและสังคมในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ทั้งด้านของประชาชนและระบบสาธารณสุขทั่วโลก เริ่มมีการตระหนักถึงความมั่นคงและความยั่งยืนของยา ปัจจุบันจึงเริ่มมีการใช้สมุนไพรเข้ามามีบทบาทในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 มากขึ้น มีการส่งเสริมด้านการวิจัยและพัฒนาตำรับยาสมุนไพร ซึ่งไทยเองก็เป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดของสมุนไพรมากมาย มีภูมิปัญญาการใช้สมุนไพรในการบำบัดโรคมาอย่างยาวนาน และมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้ความสามารถมากมายครับ ครับสรุปแล้วก็จะมีพืชหลายชนิดที่คาดว่าจะสามารถนำมาพัฒนาต่อเป็นยาต้านไวรัสโควิด -19 ได้ จากกลไก 3CL Pro Inhibitors เช่น พลูคาว ต้าชิงเย่ หนานเฉาเว่ย และยี่หร่า ที่พบว่าสามารถต้านเชื้อ SARS-CoV-2 ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่หากจะนำพืชดังกล่าวมาทำงานวิจัยหรือพัฒนายาเพิ่มเติม อาจมีปัจจัยทางด้านวัตถุดิบที่หากทำการวิจัยในประเทศไทย อาจจะหาพืชบางชนิดได้ยาก เช่น ต้าชิงเย่ หรือหนานเฉาเว่ย ซึ่งต้องนำเข้าจากประเทศจีน ทำให้ทุนการวิจัยจะเพิ่มสูงขึ้น และอาจไม่ประสบความสำเร็จได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คงต้องมีการศึกษาในด้านของประโยชน์และโทษ รวมถึงการใช้สมุนไพรอย่างถูกต้องเหมาะสมต่อไปด้วยครับ และนี่ก็คือเนื้อหาสาระดีๆทั้งหมดที่พวกผมหยิบยกมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับฟังในวันนี้ครับ ซึ่งอาจจะมีการออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลเนื้อหาใดๆตกลงไปบ้าง กลุ่มของพวกผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้กลุ่มของพวกผมก็หวังเหลือเกินว่าทุกๆท่านจะได้รับข้อมูลสาระดีๆ ไม่มากก็น้อยไปใช้ต่อยอดกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ